โอ้ ในยาง โอ้ยตกหลุม ในยางน้ำมาไทยครับ มาไทยการทำงานนะครับ <laughs> ได้น้ำหาเอาคนครับช่วงนี้นะครับ มาทนหายมาท่านโดน หายแวบมาท่านโดนหายแวบครับ ได้ตามมาดูนะครับ ว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็รื้อนะครับ ค่าแรงก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละบริษัทนะครับ การทำงานวันนี้รื้อนะครับรื้อ หลายอย่างมีช่างเหล็กช่างไม้นะครับ วันนี้
ช่างไปทั่วครับ
ช่างไปทั่วช่างทั่วไปนะครับวันนี้ช่างไปทั่วนะครับ วันนี้ทำงานรื้อนะครับ การทำงานเกาหลีใต้ ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละไซต์งานแต่ละบริษัทการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ ค่าแรงก็ไม่เหมือนกันนะครับ การแต่งกาย คล้ายกันครับ แต่ละบริษัทนะครับ อาจจะสีหมวกไม่เหมือนกันนะครับ มีคนถามเข้ามาว่าการแต่งกายเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ชุดการแต่งกาย ซื้อมาที่บ้านหรือว่าแจกฟรีนะครับ ส่วนมากจะแจกหมดนะครับ แจกฟรีไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหมวก แล้วก็โจกีนะครับ เสื้อกั๊กนะครับ ค่าแรงก็แตกต่างกันไปนะครับ บางบริษัทก็ตามกรม บางบริษัทก็เกินกรม บางบริษัท ก็มากนะครับ บางบริษัทก็น้อยกว่ากรมนะครับ ค่าแรง เริ่มต้นที่ประมาณ 80,000 วอน ค่าแรงขั้นต่ำ 80,000 90,000 วอนนะครับ แล้วไม่รวม OT นะครับ บางบริษัทก็เป็นรายวันไปเลย วันละ120,000 130,000 140,000แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่อายุงานนะครับ การทำงานเกาหลีใต้นะครับ เรื่องค่าแรงนะครับ วันนี้มารื้อครับผม รื้อแล้วก็ถอดนะครับ ช่างไม้ช่างเหล็ก ก็อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ แบ่งกันการทำงานนะครับ การทำงานไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนไม่ ขึ้นอยู่กับหัวหน้าจะสั่งนะครับ ว่าไปทำอะไรแต่ละวันนะครับ ถ้าเพื่อนร่วมงานดี หัวหน้าดีก็สบายนะครับ งานเราก็ จะ ทำงานได้นะครับ แล้วก็งานก็จะออกแล้วก็จะเร็วนะครับ ช่วยกันนะครับ ส่วนมากก็ช่วยกัน คนไทยก็ช่วยกันนะครับ ต่างชาติก็ช่วยกันนะครับ คนเกาหลีไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบนะครับ การทำงานเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยด้วยกันนะครับ สบายก็ต้องสบายด้วยกันนะครับ ใครที่จะมาก็ขอให้ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบนะครับ มาให้ได้นะครับ เพราะว่า ค่าแรงเกาหลีช่วงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ละปีก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ <coughs> ให้ทุกคน ตั้งใจเรียนนะครับ ใครที่กำลัง จะเรียนนะครับ แล้วก็สอบนะครับสอบมาให้ได้นะครับ แล้วมาหาเงินที่เกาหลีใต้นะครับ ค่าแรงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็งานเกษตรนะครับ ผู้ชายแนะนำให้มางานก่อสร้างแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ขอตัวทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายหน้างานให้ดูนะครับผม